สวัสดีครับพบกันในรายการ ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ รายการในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ นะ ก็เข้ามากันได้นะครับนะซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานกันไปแล้ว กดแชร์ออกไปแซ่ เพียงคนละ 9,999 แชร์ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชีรัน และตามด้วยคำถาม ในรายการของเราในรอบนี้ ท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานก็ได้เดินทางมาแล้ว นะกำกับอยู่ด้านหลังนะครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ นะ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น กดแชร์ออกไปแซ่ เล เพียงคนละ 9,999 แชร์ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ นะ และผมอาจารย์ท็อปผู้ดูแลในรายการ นะ
มีอะไรมาขายบ้าง
นี่ครับติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ครับที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ครับ ID รายโอสิริ15และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตรา เบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 เอาละ ก็ถามกันเข้ามาได้ครับเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น กดแชร์ออกไปแซ่ คนละ 9,999 แชร์
มีพระอะไรขายบ้าง อิน
เราก็มีนะครับนะ เหรียญทำเหรียญยันเกาะเพชร ป้องกันเอสมะเร็งนิวเคลียร์นิวตรอน กัมมันตรังสีและอาวุธชีวภาพทุกประเภทรวมทั้งโควิด ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ นะ มาครับถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามนะครับ อย่าลืมครับคนละ 9,999 แชร์ เข้ามากันได้ ดูที่คำว่าสดนะครับถ้ามีคำว่าสดอยู่แปลว่ายังอยู่นะครับเพราะฉะนั้นจะถามก็ถามได้เฉพาะตอนนี้ครับ เอามาแล้วนะครับนะ แชร์แล้ว L สามีจะกลับมาอยู่ด้วยกันอีกไหมคะผมดูแค่3วันนี้นะ จะดูให้ว่ากลับมาไหมถ้ากลับมาเหมือนแอบแอบกลับมานะ เหมือนแอบแอบกลับมานะ ไพ่มันบอกถ้ากลับมาเขาจะปิดความสัมพันธ์ไว้ไม่รู้เพราะอะไรนุช26ความรักครั้งนี้ จะเดีย ให้คนดีไหมคะจะ
ไหนดูดิไหน
นี่ไงนุชน่ะ
รู้ความรักครั้งนี้จะเคลียร์กันได้ด้วยดีไหมคะ
เดี๋ยวดูให้นะก็ตกลงกันได้ครับ
หรือขาดกันจริงๆ
ไพ่ดีครับ ผมดูแค่ว่าเคลียร์กันได้ครับนะไพ่เคลียร์ได้ครับนะ กดแชร์ออกไปแซ่ แล้ว นะ เพียงคนละ 9,900 นะ99แชร์ นะ โดยที่มีท่านอาจารย์โอ นะและผมอาจารย์ท็อปนะครับก็มาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิมครับท่านอาจารย์โอส่วนใหญ่ท่านอาจารย์โอจะเป็นผู้นำสูงสุดนะครับนะ ในการดู นะตอนนี้ท่านอาจารย์โอคอยกำกับอยู่ด้านหลังนะครับ กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ เล คนละ 9,999 แชร์ นะมาครับ หยาง29เขาเสียใจไหมคะที่เขาเลิกไปเขาอยากดีไหมอ้าวเดี๋ยวดูให้ว่าเขาอยากจะดีกับเราไหมนะ ไพ่บอกว่าอยู่ที่การติดต่อสื่อสารครับถ้าพูดไปพูดมาก็คุยกันได้ครับ ถามว่าอยากดีไหมเขาก็คงอยากดีด้วยครับนะ คุณหยาง เลวเซ่ คนละ 9,999 แชร์ กดแชร์ออกไปเซ่ เร็วแน่ ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ที่ Facebook โอ สิริกร อภิรัตน์
คนนี้
Facebook โอ
แชร์ค่ะ
สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ครับ ID LINE โอสิริ15นะ และผมครับตามนี้ครับ Facebook อาจารย์ท็อปณเมตตราเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 ครับ ก็เข้ามากันได้ดูที่คำว่าสด นะเวลาเหลืออีก2 นาทีครึ่ง เพียงเท่านั้น ดูให้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น ที่เหลือกดแชร์ให้ด้วย เร็ว เร็ว นะ คนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะ ย้ำแชมป์ผู้ใหญ่จะช่วยเหลือเรื่องงานของเราไหมไพ่บอกช่วยสิครับ ช่วยครับไพ่บอกว่าก็คุณไปคุยกับท่านท่านก็คุยช่วยนะ ไพ่ออกมาดีครับคุณแชมป์นะ กดแชร์ออกไป เร็ว คนละ 9,999 แชร์14ไม่มีผู้แชร์ กดแชร์ออกไปก่อนครับถ้าไม่กดแชร์ไม่ได้เป็นนะครับนะ กดแชร์ออกไปก่อน อ้วนจะได้โบนัส ตามที่หวังไหม ไพ่ The Sun ครับดีครับตอบว่าดีครับมีเมตตามหานิยมครับ ไพ่ดีครับผมจะดูเฉพาะคนที่มีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ
คือต้องใช้เวลาเลยล่ะตอนนี้3 วันดูไม่ได้นะ
อะไร
เขาถามว่าเขาจะไปเสริมเป็นศิลปินเกาหลีอ่ะ อีกนานไหมมีคนถาม
คือผมไม่ดูให้เพราะว่าไม่มีผู้แชร์
ไหม บอกได้เลยว่าภายใน3
นะ
วัน
เราดูแค่3 วันนะครับนะ ถ้าจะเป็นศิลปินเกาหลีต้องมาดูด้านหลังครับนะมีค่าครูครับ นะ มาดูครับข้างหลังครับเพียงครั้งหัวละ 1,500 เท่านั้นกับผมอาจารย์ท็อปมา เร็วแซ่ใบตอง
ใบตอง
18 ปีนี้หนูจะได้ ติดรายการ The Rapper ไหม
The Rapper
The Rapper ไหมไพ่บอกว่าดีครับมีที่นั่งให้ไพ่บอกว่าดีครับแสดงตัวให้เต็มที่ครับนะ ไพ่ดีครับ ไพ่ดีนะ มีโอกาสนะครับนะ ฝึกให้หนัก เชื่อบูมถามว่าวันนี้แม่ผมจะให้เงินไหมครับผมจะ ไปขอ
ผมขอไป
ถ้าท่านมีท่านให้นะไพ่ใบเนี้ยนะ ท่านมีท่านให้ครับ นะผมไม่เคยกลับไปขอแม่กี่ปีแล้วนะ ไม่ได้กลับไปขอแม่หลายสิบปีมาแล้ว <laughs> นะ นับตั้งแต่อายุ25นะ ให้อยากบอก
เขายังดีเขาได้อะ
อะไรนะ
เขาได้อะ ลงเขาได้
ไพ่บอกยังดีอะดวงคุณได้นะอ่ะพลอย14ไพ่อยากบอกอะไรไหมคะ
แบบนี้อีกแล้ว
ผมจะดูให้ว่าดีหรือร้ายนะไพ่บอกว่าคุณยังเหมือนเด็กๆอ่ะที่ยังพัฒนาตัวเองได้อยู่นะไพ่ว่างั้นนะ ไพ่บอกเป็นเด็กที่ยังพัฒนาตัวเองได้อยู่ เขาเป็นไพ่เด็กถือถ้วย คุณมีความฝันแต่ความฝันเหล่านั้นนะคุณจะต้องพัฒนาตัวเองก่อน นะ ไปเลยครับนะเต้นหน้าตู้กระจก นะ ผมบอกไว้อย่างเดียวนะความฝันทุกอย่างจะเป็นจริงได้ก็คือการฝึกฝน นะพรสวรรค์หรือจะสู้มานะสูงสุดพิเศษจากตัวเรา นะ ผมเห็นครับเด็กที่ไปเต้นยืนเต้นกันเต้นหน้ากระจกมีเยอะแยะ นะ
ไม่ตอง
ใบตอง18แฟนให้เงินก้อนสักก้อนไหม
กับ The Rapper เนี่ยเขาดูไป
อ๋อ
18 ปีหน้าหนูจะติดรายการ
ผมดูแค่ข้อเดียวครับต่อหนึ่งไลฟ์สดครับถ้าถามเยอะๆมาดูข้างหลังดีกว่าครับเพียง 1,500 ครับกับผมอาจารย์ท็อปครับดีๆนะครับนะมาด้านหลังดีกว่าครับนะผมคือใบตองดูไปแล้วนะใช้สิทธิ์ดูไปแล้วอาจารย์อารยา34ลูกค้าชื่อคนมา
ชื่อเคน
ชื่อเคม
เคน
เคนมาร้านเราไม่อยู่ใจเขาคิด ยังไงบ้างคะ
มาร้านตอนเราไม่อยู่
ไพ่มันเหมือนอะไรนะ มันเป็นไพ่ อะไรอ่ะเหมือนกับเขามาหาเราโดยตรงหรือไงเนี่ยแหละนะ ก็แค่นั้นแหละครับก็เดี๋ยวเขาหาโอกาสมาหาคุณใหม่ครับนะไพ่ว่างั้นนะคุณอารยาไพ่มันเป็นเนี่ยนะ นุก ทักชื่อที ทักหาคนชื่อทีเขาจะรำคาญเราไหมไพ่บอกเหมือนเด็กนะครับ เขามองเราเหมือนเด็กอ่ะ นะเด็กถือไม้เท้าอ่ะ นะ กดแชร์ออกไปเซ เร็วนะ คนละ 9,999 แชร์ นะมาครับ ติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอ้ผู้มาเป็นประธานในชั้นสูงสุดได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15นะ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตราเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 เอาละ สำหรับรายการของเราในรอบนี้ ท่านอาจารย์โอ้ผู้มาเป็นประธานกับผมก็คงต้องไปแล้ว นะ ไปแล้วนะครับเดี๋ยวพบกันอีกรายการนะข้างหน้านะครับนะไปแล้วนะครับสวัสดีครับ